Я люблю, ненавижу, у меня срывает крышу. Это все потому, что в моей голове психушка. Я люблю.
สวัสดีครับผมนายภาณุพงศ์ ร้ายใจดีนะครับ วันนี้มาส่งการบ้านวิชา real time นะครับ โดย example แรกนะครับ จะเป็น example ที่ เอาไว้ดูเวลาการทำงานของแต่ละ task นะครับ ขณะนี้ผมได้ตั้ง vTask delay ไว้ที่ สองพัน นะครับ มันก็จะทำงานทุกๆ สอง วิใน สอง task นี้นะครับ โดย task แรกนะครับ จะทำการพิมพ์คำว่า task หนึ่ง is running นะครับ ส่วน task สองนะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า task สอง is running นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน serial monitor กันว่ามันทำงานทุกๆ สอง วิจริงไหม นี่ครับ นี่จะเป็นคำสั่งไมโครนะครับ เป็นตัวหน่วงเวลานะครับ ที่มีหน่วยเป็น microsec นะครับ โดยการทำงานนะครับ เราก็จะดูทุกๆตัวที่สองนะครับ เป็นหลักล้านนะครับ มันก็จะนับไป นี่นะครับก็คือ หก เพิ่มไป แปด เพิ่มไป ศูนย์ เพิ่มไป สอง เพิ่มไป สี่ ก็คือการทำงานทุกๆ หนึ่งวินะครับ แต่หน่วยตรงนี้จะเป็นหน่วยของ millisec ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดู example ที่ หนึ่งจุดสอง กันนะครับ ครับนี่ก็เป็น example หนึ่งจุดสอง นะครับ โดย example เนี้ยก็คือเป็นการทำงานเหมือนกับ example เมื่อกี้นะครับ แต่เป็นการเขียนตัวหน่วงเวลาหรือว่าตัวกำหนดเวลาเนี่ยไม่เหมือนกัน โดยเราจะกำหนดเวลาคลิกตรงนี้นะครับ เป็น สอง วิเหมือนกัน แต่เราจะใช้ vTask delay unqueue แทนนะครับ โดย vTask delay unqueue เนี่ยก็จะช่วยคุม task ไม่ให้ task ใด task หนึ่งทำงานนานเกินไป ก็จะทำงานได้คล้ายกัน แต่เวลาจะเป๊ะกว่าแล้วก็แม่นกว่าครับ ไม่นานเกินไม่ไวเกินอะไรอย่างนี้ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดู example ที่สองกันนะครับ ครับ โดย example นี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าความสัมพันธ์ของโปรแกรมเรานะครับ โดยอันนี้นะครับ เราได้ตั้งค่าความสัมพันธ์ของโปรแกรมเราเนี่ยเป็น task หนึ่งสำคัญกว่า task สองนะครับ โดยการกำหนดค่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ โดย task ที่หนึ่งนะครับ ก็จะทำงานแสดงชื่อของเรานะครับ ที่เราป้อนไว้กำหนดไว้ตรงนี้นะครับบรรทัดที่หนึ่งครับโดยและ task ที่สองนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมาย star นะครับ โดยทำงานทุกๆร้อย millisec นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการทำงานที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ตั้งค่าความสำคัญเนี่ยครับ มันก็จะไม่ทำงานตรงตามเงื่อนไขของเราขนาดนั้นครับ จะเห็นได้ว่าถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นหนึ่งและเปลี่ยนข้างล่างเป็นสองเนี่ยครับ นี่คือค่าความสัมพันธ์ของมันนะครับ แล้วเราโหลดไปอีกทีนึง เมื่อกี้เนี่ยครับ มันจะแสดงภาณุพงศ์ร้ายใจดี แล้วก็รหัสนักศึกษาของผมได้ตรงครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าความสำคัญแล้วเนี่ย หรือว่าเราตั้งให้ค่าความสำคัญของมันของ Serial Print Star เนี่ยครับ สูงกว่า มันจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ครับจะเห็นได้ว่า ตัวแปรหรือว่าคำ star เนี่ยครับ มันจะ พุ่งขึ้นมาโดยการทำงานชนกันนะครับ เป็นเพราะความสัมพันธ์ของ star เนี่ยมากกว่า มันก็เลยทำงานชนกันอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่ตรงตามเงื่อนไขของเราเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเลือกค่าลำดับความสำคัญของโปรแกรมเราให้ถูกนะครับ ครับต่อมาเป็น assignment ของเรานะครับ ก็คือ assignment ที่หนึ่ง โดย assignment ที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ให้ task หนึ่งนะครับ รับค่า serial และ task ที่สองนะครับ ก็คือมีไฟ แอล อี ดี กระพริบหนึ่งดวง โดยจังหวะการกระพริบเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลที่ได้รับจาก serial นะครับ ครับเรามาดูการทำงานของ assignment นี้กันนะครับ ก็คือเมื่อเราป้อนความเร็วของ แอล อี ดี เนี่ยใน serial monitor ของเราแล้วเนี่ย แอล อี ดี เราก็จะต้องกระพริบตามนะครับ ผมก็จะป้อนไป หนึ่งร้อย ครับ ตอนนี้ก็จะกระพริบเร็วมากนะครับทุกๆร้อย millisec แต่โจทย์ของอาจารย์เนี่ยได้อาจารย์ได้กำหนดเลยว่า ให้พิมพ์ ห้าร้อย ไฟก็จะพิมพ์ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินะครับ นี่ผมจะป้อนให้ดู enter ครับ เพื่อป้อน ครับ การทำงานของ ไฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นทำงานทุกๆ ห้าร้อย millisec นะครับ ต่อมาเป็นการป้อน หนึ่งพัน ก็คือทำงานทุกๆ หนึ่งวินะครับ นี่ครับ ไฟก็จะทำงานทุกๆ หนึ่งวินะครับ ต่อไปเป็น สองพัน นะครับ อย่างสุดท้าย ปึ๊บ นี่ครับ ป้อน สองพัน แล้ว ไฟก็จะกระพริบทุกๆ สองวินะครับ ติด สอง วิ ดับ สอง วินะครับ โดยการทำงานของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นการประกาศตัวแปรต่างๆนะครับ นี่คือความยาวของตัวอักษรที่ผมจะต้องการ ให้มันป้อน ถ้าสมมุติว่า ผมต้องการป้อนแค่หลักพัน ผมก็จะใส่สี่ตัว ถ้าป้อนหลักหมื่นก็จะใส่ห้าตัว ป้อนหลักร้อยก็ใส่แค่สามตัว นี่ก็จะเป็นตัวแปรของ แอล อี ดี พิมพ์นะครับ ว่าเราจะสั่งที่เท่าไหร่ ส่วนนี้เป็น แอล อี ดี delay นะครับ ให้เป็นค่าเริ่มต้นว่า เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้ว หรือว่าโหลดโปรแกรมมาแล้วเนี่ย แอล อี ดี delay จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นคำสั่งของ การสั่งงานนะครับ ว่าจะให้มันทำงานทุกๆ กี่วิกี่ millisec อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยใช้ แอล อี ดี delay เนี่ยเป็นตัวแปรกำหนดให้มัน ครับ แล้วมาทางที่สองนะครับ ก็จะเป็นทางของ read serial นะครับ ก็จะเป็น โดย part แรกนะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ค่า พอมาดูใน loop นะครับ เราก็เช็คค่า อันนี้ก็คือ e เช็คค่า serial ไว้นะครับ ว่ามันเข้ามาเท่าไหร่ และให้อยู่ในตัวแปร c นะครับ เท่ากับ serial read ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีข้อความหรือว่าเรากด enter อะไรเงี้ยครับ มันก็จะเข้า e นี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นการอัปเดตตัวแปรของเรานะครับว่า เราจะให้มันเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ แอล อี ดี delay เนี่ย เท่ากับ atoi นี้ก็จะเป็นตัวแปรเฉพาะนะครับ เป็นฟังก์ชันเฉพาะที่ ฟังก์ชันที่เปลี่ยนค่า string ให้เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ เปลี่ยนจาก string เป็น integer นั่นเองในตัวแปรของนี้นะครับ นี่ครับ นี่ relative character ความยาวของตัว จุดไปนี้นะครับ ครับหลังหลังจากนั้นเราก็ เช็ค ว่ามันน้อยกว่าไหม ถ้ามันน้อยกว่าถ้า ไอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ถ้ามันน้อยกว่าเนี่ยก็จะเป็นประกาศค่าให้ใน ไอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยครับมันเท่ากับตัว C นะครับแล้วก็ให้ ไอ ดี เอ็กซ์ บวกบวกไป มันก็จะไม่เข้า loop นะครับ ครับส่วนใน setup ก็จะเป็นการ setup ธรรมดาครับ ก็คือเข้ามาทำงานหนึ่งวิประกาศ baud rate ประกาศ pin mode LED pin ครับ ให้ผ่านไฟเป็น output นะครับ แล้วก็จะพิมพ์ครับความเร็วของไฟ LED ได้เลย ปึ๊บพอพิมพ์ปุ๊บนี่ก็คือสองบรรทัดนี้คือการสร้างฐานนะครับ โดยช่องแรกก็จะเป็นชื่อฐานของเรา ช่องที่สองก็จะเป็นชื่องาน ช่องที่สามก็จะเป็นพื้นที่ความจุของฐานครับว่าเราจะใช้เยอะใช้น้อยเราก็ประกาศตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นอันนี้ก็คือ null นะครับ ไม่มีค่าพารามิเตอร์ที่จะต้องส่งผ่านกันนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นค่าลำดับความสำคัญ เรานี่ให้ให้สำคัญแค่หนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็คือไม่มีพารามิเตอร์นะครับ ช่องสุดท้ายนะครับก็คือการ run บน core ของ ซี พี ยู ของเราว่าเราจะเลือก core ไหน โดยในตัวอย่างนี้ผมได้เลือกที่ core ที่หนึ่งนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Assignment ที่ หนึ่ง เป็นการป้อนค่าใน Serial Monitor และให้ไฟ LED กระพริบตามค่าที่เราป้อนนะครับ ก็ผมนายภาณุพงศ์ ร้ายใจดี ขอจบการนำเสนอการบ้านแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ